สวัสดีครับในช่วงที่สหภาพโซเวียตยังอยู่นะครับสาธารณรัฐต่างๆก็เข้ารวมกับสหภาพโซเวียตก่อนที่จะแยกออกมาเป็นประเทศภายหลังนะครับหลังจากที่โซเวียตล่มสลายลงไปกลุ่มแก๊งของโซเวียตจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มที่เข้ามารวมกับสหภาพโซเวียตแล้วก็กลุ่มพันธมิตรในสนธิสัญญาวอร์ซอนะครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องราวมันก็ลึกลับซับซ้อนเกี่ยวดองหนองยุ่งกันพอสมควรทีเดียวเล่าไปนี่คลิปจะยาวนะครับเดี๋ยวคนมาบ่นแอดมินว่านอกเรื่องอีกแต่ว่ามันอยากเล่าเอานิดหน่อยนะครับคงไม่ว่ากันสาธารณรัฐของสหภาพโซเวียตจะมีอยู่สิบห้ารัฐด้วยกันนะครับนี่ก็คือในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับก็จะมีหนึ่งรัสเซียสองยูเครนสามเบียโลรัสเซียต่อมาเป็นประเทศเบลารุสนะครับสี่อุซเบกิสถานห้าคาซัคสถานหกจอร์เจียเจ็ดอาเซอร์ไบจานแปดลิทัวเนียนะครับเก้ามอลเดเวียนี่คือต่อมาเป็นประเทศมอลโดวานะครับสิบลัตเวียสิบเอ็ดเคอร์กีเซียครับต่อมาเป็นประเทศเคอร์กิสถานสิบสองทาจิกิสถานนะครับสิบสามอาร์เมเนียสิบสี่เติร์กเมเนียต่อมาเป็นประเทศเติร์กเมนิสถานนะครับแล้วก็สิบห้าเอสโตเนียนั่นเองส่วนประเทศในสนธิสัญญาวอร์ซอก็จะมีสหภาพโซเวียตนะครับรวมสิบห้ารัฐตะกี้นี่แหละครับสองเยอรมันตะวันออกสามโปแลนด์สี่เชโกสโลวาเกียห้าฮังการีหกโรมาเนียเจ็ดบัลแกเรียแล้วก็แปดอัลเมเนียนะครับ หลังจากที่โซเวียตล่มสลายลงไปรัฐต่างๆก็แยกออกไปเป็นประเทศนะครับซึ่งประเทศเหล่านี้ส่วนมากเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขาดโครงสร้างพื้นฐานยกเว้นอาเซอร์ไบจันนะครับที่ส่งออกน้ำมันรวยอยู่ประเทศเดียวนั่นแหละครับหลังจากที่มาเป็นประเทศแล้วเนี่ยรัฐต่างๆเหล่านี้บางส่วนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียนะครับบางส่วนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอย่างเช่นยูเครนแล้วก็จอร์เจียเป็นต้นในช่วงที่ยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่นะครับรัฐเหล่านี้ได้รับอาวุธมากมายจากโซเวียตหรือว่าเป็นแหล่งผลิตอาวุธทีเดียวนะครับและตอนนี้อาวุธของโซเวียตก็ยังตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากวันนี้เราจะมาพูดถึงจอร์เจียอดีตรัฐของสหภาพโซเวียตตอนนี้ก็กลายมาเป็นประเทศแล้วละครับเป็นประเทศที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลกแอดมินจะพยายามเอาภาพผู้คนในประเทศมาให้ดูนะครับว่าส่วนมากแล้วจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรและแอดมินก็ชอบเอารูปผู้หญิงมานะครับไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าแอดมินเนี่ยต้องการให้คลิปเนี่ยมีเนื้อหาที่ soft ลงนั่นแหละฮะท่านผู้ชม แน่นอนว่าตอนนี้จอร์เจียกับรัสเซียนี่งอนกันอยู่นะครับแต่สิ่งที่จอร์เจียต่างจากยูเครนก็คือโซเวียตไม่ได้เอาเครื่องบินมาทิ้งไว้ให้มากนักนะครับยูเครนนี่โซเวียตทิ้ง su-27 ไว้ให้ค่อนข้างเยอะทีเดียวส่วนจอร์เจียครับโซเวียตทิ้ง su-25 ไว้ให้สิบลำและตอนนี้ก็มีแค่ su-25 นั่นแหละครับ su-25 นี่เป็นเครื่องบินประเภท ซี เอ เอส หรือว่า Close Air Support นะครับเหมือนกับ เอ เท็น ของสหรัฐอเมริกา su-25 ฉายาของมันก็คือรถถังบินได้นะครับ ส่วนนาโต้ตั้งชื่อให้ว่า Frogfoot นะครับ ก็คือเท้าของกบนั่นเอง มีอยู่แค่นี้ถามว่าจอร์เจียเนี่ยกลัวรัสเซียไหมนะครับ ตอบเลยว่าไม่รู้เหมือนกัน ประชากรของจอร์เจียมีอยู่ห้าล้านห้าแสนคนนะครับ กับ su-25 อีก สิบ ลำ สิ่งที่จอร์เจียทำได้ก็คือ modify su-25 ให้เทพกว่าเดิม เพื่อต้อนรับการมาเยือนของรัสเซียนะครับ จอร์เจียต้องหาคนมาอัปเกรด su-25 ของตัวเองให้ได้ แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เจ้าแห่งการ modify นั่นเอง อิสราเอล ที่ผ่านมานะครับ นอกจาก su-25 ที่มีแล้วเนี่ย จอร์เจียพึ่งพาขีปนาวุธแบบ buk m หนึ่ง แล้วก็ s หนึ่งสองห้า นะครับ อิสราเอลเข้ามาพัฒนา su-25 ของจอร์เจียเนี่ยให้ทันสมัยมากขึ้น พร้อมกับติดตั้งระบบของเอลบิสนะครับ เพื่ออัปเกรดระบบอาวุธเพื่อความพร้อมรบนั่นเอง แน่นอนว่าระบบนี้อิสราเอลใช้อัปเกรดเครื่องบินมาแล้วมากมายนะครับ ทั้งมิกยี่สิบเอ็ดของอินเดีย เอฟ ห้า นี่ของใครไม่รู้นะครับ มีหลายประเทศเหมือนกัน เอฟ สี่ Phantom ของตุรกีก็ใช่นะครับ และการอัปเกรด su-25 ของจอร์เจียในครั้งนี้ของอิสราเอล ก็ได้ให้กำเนิดสายพันธุ์ใหม่ของ su-25 นะครับ ก็คือ su-25KM Scorpion แห่งจอร์เจีย แน่นอนว่าเหนือชั้นกว่า su-25 เดิมนะครับ มีจอแสดงผลใหม่ หมวกนักบินใหม่ ระบบข้อมูลใหม่ ระบบนำทางใหม่ ระบบอาวุธใหม่ ใช้งานตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ su-25KM Scorpion มาพร้อมกับระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับ มีปืนเจาะเกราะรถถังขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบสาม มีพิสัยอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตร ระบบขีปนาวุธนี่นำวิถีด้วยอินฟราเรดนะครับ มีความเร็วถึง สองจุดห้า มัคหรือว่า สามพันหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือความเร็วของขีปนาวุธนะครับ ไม่ใช่ความเร็วของเครื่องบิน มันเป็นฝันร้ายของรถถังและก็เฮลิคอปเตอร์ มี hardpoint ถึง สิบเอ็ด จุดนะครับ บรรทุกอาวุธได้ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาของ su-25KM Scorpion ก็คือ ถูกรัสเซียเนี่ยคว่ำบาตรไม่ส่งอะไหล่ให้นะครับ จอร์เจียเลยหันไปพึ่งพาอะไหล่จากประเทศอดีตสนธิสัญญาวอร์ซอนั่นเอง และคาดว่าเครื่องบินที่จะเข้ามาแทน su-25 ของจอร์เจียนะครับ ก็คือโดรนจากอิสราเอลนั่นเอง แฮโลบครับ ซึ่ง su-25 มันก็มีความสามารถในตัวนะครับ แน่นอนว่ามันด้อยกว่า เอ สิบ แหละ แต่ว่ามีหน้าที่เหมือนกัน ด้วยระบบของอิสราเอลที่อัปเกรดให้นะครับ มันอันตรายสำหรับรถถังทหารราบแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ มันน่าสนใจนะครับ แต่จะให้ su-25 เนี่ยไปวัดกับเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิดอย่าง su-35 su-34 แล้วก็ su-27 เนี่ยก็คงไม่ไหวแล้วครับ su-25KM Scorpion นะครับ Scorpion แปลว่าแมงป่องนะครับ แอดมินไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์ไหนเหมือนกัน ถ้าบ้านแอดมินนะครับ ถ้าตัวสีน้ำตาลนี่จะเรียกว่าแมงงอดนะครับ แต่ถ้าตัวสีดำนี่จะเรียกว่าแมงเงา